เสาธงชาติไทยอันใหม่ได้ถูกสร้างเสร็จแบบถาวรและจะถูกใช้งานไปตลอดไปนะครับและธงชาติไทยก็ถูกเชิญขึ้นสู่ยอดเสาจากยอดเขาสู่ใจคนไทยธงชาติไทยผืนใหญ่ที่โบกไสวอยู่ณยอดภูมะเขือในวันนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่สัญลักษณ์ของชาติเท่านั้นแต่คือความศรัทธาความกล้าหาญและการยืนยันอย่างหนักแน่นว่าบูรณภาพแห่งผืนแผ่นดินไทยจะไม่มีวันถูกท้าทายและทหารของกองทัพเขมรจะไม่มีวันได้ขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่หรือตั้งฐานที่มั่นทางทหารบนยอดภูมะเขืออีกตลอดไปและตลอดกาลซึ่งยอดภูมะเขือถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สูงคมนะครับซึ่งถ้าหากทหารไทยหรือว่าทหารเขมรสามารถที่จะยึดครองพื้นที่ยอดภูมะเขือได้ก็สามารถสร้างความได้เปรียบให้แก่กองทัพของตนเองได้นะครับโดยที่ผ่านมาทหารไทยสามารถที่จะยึดภูมะเขือคืนกลับมาให้อยู่ในอธิปไตยของประเทศไทยของเราได้นะครับโดยก่อนหน้านี้เสาธงชาติไทยก็จะเป็นไม้นะครับเป็นแบบใช้ชั่วคราวแต่ว่าในตอนนี้ทหารไทยของเรานะครับก็ไปหล่อปูนแล้วก็ทำเสาธงอันใหม่เพื่อให้สมศักดิ์ศรีเสาธงชาติไทยนะครับที่ทหารไทยของเราสามารถที่จะยึดครองยอดภูมะเขือคืนกลับมาได้นะครับภูมะเขือหรือเรียกกันว่าภูผีตั้งอยู่ในอำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษห่างจากปราสาทพระวิหารประมาณ 2.8 กิโลเมตรนะครับพื้นที่เนินประมาณ 4.6 ตารางกิโลเมตรนี้ไม่เพียงแต่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์แต่ว่ายังเป็นตำแหน่งยุทธศาสตร์ที่สามารถควบคุมมุมมองรอบด้านและเส้นทางสู่พื้นที่ชั้นในของเขมรได้อีกด้วยนะครับซึ่งภูมะเขือนั้นหรือว่าภูผีมีความสำคัญต่อเขมรเป็นอย่างมากนะครับถึงขนาดว่าทุกวันนี้ฮุนเซนยังไม่ยอมรับว่าเขมรได้สูญเสียภูมะเขือให้กับกองทัพไทยของเราแล้วนะครับยังคงละเมอเพ้อพบว่าภูมะเขือยังคงเป็นของเขมรทหารไทยยังไม่สามารถยึดคืนภูมะเขือได้อะไรเทือกนี้นะครับโดยลักษณะภูมิประเทศที่สูงชันแล้วก็ซับซ้อนทำให้ภูมะเขือได้รับการขนานนามว่าเป็นหัวใจของการควบคุมชายแดนฝ่ายที่ครอบครองพื้นที่นี้จะได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์อย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอดแนมการเคลื่อนไหวของข้าศึกการตั้งฐานปฏิบัติการหรือว่าการควบคุมเส้นทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญโดยในวันที่ 25-26 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเหตุการณ์ที่หลายคนห่วงใยเกิดขึ้นอีกครั้งเขมรเปิดการโจมตีภูมะเขือด้วยอาวุธหนักแต่ว่าทหารไทยสามารถตอบโต้แล้วก็ยึดพื้นที่คืนได้สำเร็จการปะทะกันครั้งนี้ส่งผลให้พบศพทหารเขมรประมาณ10นายนะครับแล้วก็โครงสร้างทางทหารของเขมรก็ถูกทำลายรวมถึงกระเช้าเสาเรดาร์แล้วก็บันไดเหล็กที่พวกเขมรสร้างขึ้นมานะครับเพื่อเป็นเส้นทางการ ลำเลียงพลขึ้นมายังยอดภูมะเขือซึ่งภายหลังจากการปะทะทหารไทยสามารถเคลียร์พื้นที่ได้ก็ได้ปักธงชาติไทยบนยอดภูมะเขือพร้อมเตรียมการทำลายฐานที่มั่นของเขมรที่เหลืออยู่นะครับการดำเนินการนี้แสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นของทหารไทยในการรักษาอธิปไตยของชาติไทยของเรานะครับและถือเป็นการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพโดยจากมุมมองทางทหารแล้วนะครับภูมะเขือหรือว่าภูผีถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าสามารถที่จะควบคุมมุมมองโดยจุดสูงสุดนี้ช่วยในการสอดแนมแล้วก็การติดตามการเคลื่อนไหวของทหารเขมรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังเป็นการป้องกันการลุกล้ำทำหน้าที่เป็นแนวป้องกันการบุกรุกของทหารเขมรได้อีกด้วยนะครับซึ่งถ้าหากทหารเขมรสามารถที่จะควบคุมภูมะเขือได้จะสามารถใช้เป็นฐานสำหรับการยิงโจมตีเข้ามายังฐานที่มั่นทางทหารจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของกองทัพไทยได้อีกด้วยนะครับซึ่งโชคดีที่ทหารไทยสามารถที่จะยึดครองภูมะเขือได้แล้วก็สร้างความได้เปรียบในแนวรบเหนือกองทัพเขมรในปัจจุบันนี้นะครับโดยในช่วงวันที่ 22-23 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับพลเอกธนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกก็ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ติดตามการปฏิบัติงานของหน่วยทหารในพื้นที่ชายแดนด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโดยมีพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2แล้วก็ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2ให้การต้อนรับ และทั้งสองท่านก็ได้ขึ้นไปตรวจเยี่ยมกำลังพลที่ยอดภูมะเขือด้วยนะครับโดยก่อนหน้านี้เขมรสามารถที่จะครอบครองยึดปลายสุดของภูมะเขือได้ในช่วงปีพ.ศ. 2554 นะครับนั่นหมายความว่าพื้นที่ระหว่างภูมะเขือแล้วก็พระวิหารก็จะถูกป้องกันไปในตัวจากทหารของกองทัพเขมรนะครับซึ่งฝ่ายเขมรจึงพยายามที่จะสร้างและก็พัฒนาถนนคอนกรีตขึ้นเขาพระวิหารบริเวณระหว่างภูมะเขือและเขาพระวิหารจนกลายเป็นเส้นทางหลักในการเดินทางของพวกเขมรนะครับแล้วก็ในการรบระหว่างไทยและเขมรในครั้งนี้ทหารไทยได้เข้ากวาดล้างทหารเขมรที่อยู่บนปลายภูมะเขือแล้วก็สามารถยึดฐานทหารเขมรได้สำเร็จชนิดที่ว่าไล่เตะถึงภูและมีการทำลายกระเช้าแล้วก็บันไดเพื่อไม่ให้ทหารเขมรขึ้นมาได้อีกต่อไปตลอดชีพตลอดกาลนะครับและเมื่อทหารไทยสามารถที่จะยึดภูมะเขือได้สำเร็จแน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือว่าตอนนี้เขาพระวิหารของเขมรเหมือนตกอยู่ในวงล้อมของกองทัพไทยของเรานะครับโดยทางฝั่งตะวันออกมีทหารไทยที่ผาหมออีแดงส่วนฝั่งตะวันตกมีทหารไทยอยู่ปลายสุดของภูมะเขือส่วนที่อยู่ติดกับดินแดนเขมรคือฝั่งทิศใต้ แต่ว่าเป็นพื้นที่ลาดชันสูงและสถานการณ์ปัจจุบันของทหารเขมรคือไม่มีทางขนส่งยุทโธปกรณ์ยุทธปัจจัยและทหารขึ้นเขาพระวิหารอย่างปลอดภัยได้อีกต่อไปนะครับหากเกิดการปะทะกันกับทหารของกองทัพไทยและสิ่งนี้เองจึงทำให้ฮุนเซนยังประกาศกล้าวว่ายังไม่ได้เสียภูมะเขือให้กับกองทัพไทยของเรานะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ฮุนเซนรับไม่ได้เพราะนับจากนี้ไปทหารของกองทัพเขมรจะไม่สามารถขึ้นมาปฏิบัติงานและใช้ภูมะเขือเป็นฐานที่มั่นทางทหารได้อีกต่อไปตลอดชีพตลอดกาลนะครับและทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราเนี่ยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ